โอ้ โอ้ย ฉันคือไมครับจุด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  จุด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 เดินไปเดินเดินเดิน เดิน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  เดินไปอีก
คุณจำภาพในโปสการ์ดนี้ได้ไหม มันเป็น
จุบจุบจุบยำยำยำไก่ทอด
สถานที่ ที่เราได้เจอกันครั้งแรก
ซอมบี้มาแล้ว
อย่างที่คุณเคยบอกนะ
แล้วก็
ว่ารูปถ่ายก็เป็นเหมือนประสบการณ์ชีวิต
เก็บมา
และนี่ก็คงจะเป็นประสบการณ์ชีวิตหนึ่ง
วิ่ง
ที่ฉันได้เรียนรู้ความทรงจำดีๆ
ซึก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 
คุณรู้ไหมว่า
ซึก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 
ข้อความในโปสการ์ดของเขา
ซึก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  ซึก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 
ที่เขียนไว้เขาบอกให้ฉันอย่ายึดติดกับเขา
ซึก
แต่จงเริ่มต้นใหม่
ไปต่อซะซอมบี้
กับใครที่เขาสามารถดูแลฉันได้
สี ไปแล้ว
มันคงจริงอย่างที่คุณพูดนะ
ฉันคือไมครับฉันบอกแล้วฉันคือไมครับ
ว่า ถ้าเรายากที่จะเริ่มต้น
ฉันไม่ได้หงุดหง
เราก็จงอยู่กับปัจจุบัน เพราะเมื่อไหร่
ิด เอาหน้าฉันไปดูซะ
ที่ฟ้าสว่าง มันก็คือ การเริ่มต้นของทุกชีวิตเสมอ
ฉันเป็นไมครับฉันบอกไปแล้ว
ตั้งแต่ที่ฉันได้เรียนรู้สิ่ง
ฉันเป็นไมครับ
สิ่งที่ฉันสัมผัสได้ก็คือ คุณสามารถทดแทนความทรงจำ